จัดไม่ได้
อืม
ทั้งประเทศ ไม่ใช่จัดไม่ได้เฉพาะกรุงเทพนะมันจัดไม่ได้ทั้งประเทศ แล้วจัดแล้วเนี่ยถามว่าการจัดมวยเนี่ย แบบระบบปิดเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยเลิกคิดเลยมันจัดไม่ได้ 100% เพราะมันมีรายได้จากค่าผ่านประตูอย่างเดียว ที่ต่างจังหวัด นะแต่ถ้าจัดระบบปิดแล้วจะมีใครไปจัดล่ะ
อืม
ใช่ไหมไม่มีคนจัดแน่นอน
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวงการมวยใน
ณวันนี้
ณวันนี้
แต่ว่าโอเคตอนนี้เดือนนี้ก็อาจจะได้ขยับขยายได้เริ่มจัดบ้างแล้ว นะแต่ก็ คงจะได้ ก็ขอภาวนาให้มันได้จัดได้ มีคนดูมาก มีคนดูบ้าง
แต่ความเปลี่ยนไปคือตอนนี้มวยปิดวิกแทบจะ ไม่มีต้องไปถ่ายทอดสดทีวีแล้วเก็บตั๋วไปด้วยอย่างนี้แต่ในรูปแบบนี้ซะส่วนใหญ่
ถูกอันดับแรกเลยต้องให้คนเข้ามาดูได้อะ ใช่ไหมคนเข้ามาดูได้จะได้จาก รายรับจากตรงนี้มากน้อยมันก็ยังช่วยได้นะ ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อจัดแบบปิดเลยไม่มีคนดูเลยหนึ่ง มวยมันก็ต่อยแบบ มัน ไม่เร้าใจอ่ะมันไม่ อะแล้วคนจัดก็จัดไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีบรรยากาศคนเชียร์ใช่ไหม
ใช่ไหม มันทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบไปหมด รายได้หาย บรรยากาศไม่ดี นะ รายได้นักมวย ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เพราะระบบปิดเนี่ยมันไม่มีรายได้ทางอื่นไงโปรโมเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายรางวัล ให้กับนักมวยตามความเหมาะสมได้
หลังโควิดรอบ3ถ้าเป็นพูดเป็นข่าวได้ไหมครับว่าตอนนี้ก็กับเพชรยินดีกับบุรีรัมย์นี่คือวางไว้แล้ว
ก็ใช่
เขาติดต่อมากี่เดือนครับเสี่ยเนา
ติดต่อมาตั้งหลายเดือนแล้ว 2-3 เดือนก่อนแล้ว นะแต่มาสู่กับเดือนนี้แหละ
ครับ
นะสู่กับเดือนนี้แหละที่จะคงจะได้มีการขยับขยายที่บุรีรัมย์แหละ
เพชรยินดีจะสัญจรไปบุรีรัมย์นี่กี่เดือนครับ
ตามวางไว้ก็คือ2 เดือนนะ
ก็พฤหัสกับศุกร์
เพื่อหากระทรวงใช่
ล็อกเดิม ได้ครับเสี่ยเนาขอบคุณครับ
ครับครับ